ที่สุดที่ผู้ที่มีบารมีดีที่สุด ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญท่านจงเสด็จลงมารับพลังอำนาจพลังบารมี
นี่โชเฟอร์ของทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
พลังเหนือทั่วเหวจักรวาลให้กับข้าพเจ้า เมื่อพวกท่านมาแล้วข้าพเจ้าจะขอเอ่ยถึงพวกท่าน บัดนี้ข้าพเจ้าได้แต่งตั้งให้พวกเจ้าขึ้นไปประจำม้าเร็วในตำแหน่งไหนก็ดีบารมีที่พวกเจ้าจะได้รับวันนี้ปู่จะให้พวกเจ้าขึ้นไปปกปักรักษาม้าเร็วคันไหนก็ดีที่ได้รับเสียงจากข้าพเจ้าได้รับคำที่ปู่สั่งแม่ย่านางจงตื่น จงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในการเดินทางตลอดเส้นทางทุกชีวิตต้องการความเจ้า ถ้าเขาหลับก็ขอให้เจ้าปลุกให้เขาตื่นทุกสิ่งทุกอย่างปู่ไม่อยากให้เจ้านำพาเขาไปนอนกลางดินกินกลางทรายแม่ย่านางผู้สร้างบารมีกับข้าพเจ้าแม่ย่านางผู้ที่ร่วมพลังร่วมบารมีกับข้าพเจ้าวันนี้พวกเจ้าจงฟังให้ดีสิ่งที่ปู่ขอพวกเจ้ากับข้าพเจ้า พวกเจ้าจงนำพาบารมีของพวกเจ้าขึ้นไปปกปักรักษา ม้าเร็วที่พวกเจ้าประจำตำแหน่งถึงกาลเวลาข้าพเจ้าจะเรียกพวกเจ้ามาเหมือนกันวันนี้มารับพลังอำนาจบารมีนะมะปะทะนะมะปะทะนะมะปะทะแม่ย่านางเจ้าข้าเอ๋ยพวกเจ้าทราบแล้วจงรับพลังอำนาจบารมีจากข้าพเจ้า ขอให้พวกเจ้า จงเจริญเจริญในการเดินทางในการสร้างบารมีกับข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสิ่งไหนไม่ดีข้าพเจ้าจะขอดับ ดับดับขอให้แม่ย่านางทุกตนจงสร้างพลังบารมีด้วยตนของตัวเองปกปักรักษาให้ไปตลอดปลอดภัย
ยังเกือบเสีย มาบาลายังเกือบเสีย ผัดไป ยังเกือบเสีย เออ
ซอกุ้งคือได้
ได้เงินไป
ผูกสองคู่ เขาใส่คนคู่เดียวบ่แม่นบ่
ฮะ
คือมีสองคู่
เอา ลงมาวัดก็ต้องเดี๋ยวนี้ล่ะ เคยเห็นบ่
โอ้
ไปวัดก็ต้องเนี่ยแล้วก็ใส่อีกคู่หนึ่งแล้วปะเนี่ย
ถอดถอดเกิบมันสิมันสิ
ถอด
ถูกลักว่าซั้นเนาะ
ถอดเกิบเจ้าของมัดไว้แล้วก็ใส่เกิบผู้อื่นแล้วก็อีกปะเนี่ย
โอ้เกิบใส่เกิบผู้อื่นพร้อม
เออ เออเออ
โอ้ย
คุ้มมางานเดียว
คุ้มมางานเดียว
งานเดียว
ได้หลายคู่
ได้หลายคู่
เมือเรือน นี่ครับบรรยากาศ ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสุผู้สุคน โชเฟอร์ของทีมสาวน้อยนะครับ โชเฟอร์ของทีมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นี่นะครับ เอาโชเฟอร์บ่ไปบ่ครับ
เดี๋ยวค่อยเจิมเทียเดียวเขาอยู่ตำตำแหน่งอันนี้ศิลปินแต่คนเจิมให้เขาเทียเดียวเขาบ่ต้องเป็นรวบรัด
แม่นบ่
ไม่เขาต้องไปต้องไปหลายอย่าง
เทื่อเดียวเลย
แม่นเขาบ่อยากให้เพิ่นเจิมหยังให้บอกเพิ่นเลยตอนนั้นเพิ่นสิเอิ้นไปทีละคนว่ามีหยังเว้ากับเราได้เลยกับปู่
รวบรัดแบบ อืม
ปู่ครับผมอยากอันนั้นอันนี้แหมมันจั่งซั้นจั่งซี้เว้ากับเลาส่วนตัวได้เลย
ครับ
ตามเราบ่ทันได้ออกคันคันเลาไปนี่คือเว้ากับเลาบ่ได้ล่ะ
อืม
เว้ากับร่างก็บ่ได้เดะต้องเว้ากับปู่โดยตรง
อืม
สิบอกเลยว่า ที่หนึ่งคือกัน
อืม
เชื่อเลาจั่งได้มีซุมื้อนี้เพิ่นก็ช่วยหนุนช่วยดัน
อา
เพิ่นบอกเฮ็ดหยังเฮ็ดนำเพิ่นไปเลย
ครับ
นั่งเข้าห้องน้ำซื่อก็หลับ
ถามปู่เบิ่งปีนี้ผมผมจะเป็นตา
เอ่อ รังรังสิมันสิเป็นสิเป็นโชเฟอร์นำบ่
อันใดเกาะ
สิเป็นโชเฟอร์นำอยู่บ่
บ่ล่ะ
เอ้าไผสิขับซั้นน่ะ
อือ
ขี่รถบัสค่ะ
ขี่รถบัส
นี่นะครับผม บรรยากาศโอ้ยอบอุ่นครับ สาวน้อยเป็น วงหมอลำที่อบอุ่นที่สุดแล้วนะครับผมพูดนะครับอาจารย์นักดนตรีเพิ่นก็ กำลังเอาของมาเจิมมาหยังนะครับ
ขอน้ำมนต์ไปสิดใส่รถนำแหน่เด้อปู่
นะครับ
รถปู่พู้นอยู่หน้าประตู ป๊าดรถมินิอันนี่ก็ได้มาเจิมนำหมู่ตินี่รถอันรถไฟฟ้านะ
เจิม
เป็นตานั่นเนาะ
รถไฟฟ้าก็เจิม
บ่ได้อั่นขี่แต่อยู่ในโดมก็ได้เจิม
อืม มันจั่งสิบ่ล่มเดะ ครับ ไปแล้วครับการการเจิม เจิมรถนะครับ นี่นะครับ ว่ามันโชว์รูมรถครับ สวัสดีครับ ว่าแม่นโชว์รูมรถครับโชว์รูมรถ ครับ โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง รถของทีมงานสาวน้อย เต็มอาญะเลยครับผม สุดยอดเลยครับ ป๊าดโธ่ โอ้ โอ้ มาแล้วครับบอสโจเจิมเจิมแล้วนะครับอันนี้รถคันใหม่นะครับพี่น้อง
รถโจทำคือโจรรถ รถคันใหม่สองคันนี้เลยรถ
แม่นครับ อันนี้คันใหม่ ป๊าดโธ่ สุดยอดเลยครับ แต่ละคัน อันนี้ก็ป้ายแดงยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับพี่น้อง เบิ่งเลขเอาเด้อครับ นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกคลิปหนึ่งนะครับตัดภาพไปอีกคลิปหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องฟลุ๊ค พงศธร ลำเพลิน Official ด้วยแล้วกันเด้อสวัสดีครับ